สอนการใช้งานตู้ worldsafe นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าลืมรหัสนะครับ อ่าเดี๋ยวผมตัวจะมาสอนการใช้งานให้ดู ตอนนี้เซตเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่ะเรากดตัวล็อกนะครับ ก็ล็อก ถ้าเราต้องการเปิดอ่ะดูรหัสให้ล่าสุดนะครับ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เราเวลาเราจะเปิดก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แค่นั้นก็ Open นะครับ ล็อกเข้าไปอย่างเก่าครับ สมมุติว่าเราลืมรหัส หรือว่าแบตเตอรี่อะไรหมดนะครับ สมมุติแบตเตอรี่หมดทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจนะครับฉุกเฉินที่เราทำไว้ให้นะครับ เราเสียบเข้าไปนะครับ ตัวนี้ครับ แค่นั้นนะฮะ เสียบเสร็จจากนั้นเราบิดไปทางขวาหนึ่งรอบนะครับ สองรอบนะครับ บิดจนกว่าจะขึ้นคำว่า Open นะครับ จากนั้นเปิดตู้มานะครับ บิดกุญแจกลับก่อนนะครับ ให้สลักมันโผล่ออกมา <coughs> แค่นั้นนะฮะ จากนั้นนะครับ เรามารีเซ็ตข้างในนะครับ มันจะมีสวิตช์อยู่นะครับ ปิดนะครับ แล้วก็เปิดแค่นั้นฮะ สลักก็จะหดเข้าไปนะครับ หดเข้าไปเรียบร้อย ตอนนี้เราก็มาลองรอรับรหัสใหม่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ล็อกแค่นั้นนะครับ
ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะฮะ leeco Taiyo chubb Wingsun President Demo Sure นะครับ ตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะ ลืมรหัส กุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะ หรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะ ทั้งระบบหมุน ระบบดิจิตอลนะครับ เราก็ยินดีให้คำปรึกษา หรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะ ข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด แปด ห้า แปด ห้า แปด ครับ หรือทาง ไลน์ ครับ ไอ ดี ไลน์ พิมพ์คำว่า Safe House นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับ คลินิกตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขอบคุณมากครับ